สำนักงานคลังจังหวัดสกลนคร เอส เค เอ็น ซี จี ดี ขอเสนอองค์ความรู้ด้านกฎหมายการเงินการคลังประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปคำถามคำตอบสามหัวข้อดังนี้ หนึ่ง การจัดซื้อจัดจ้าง พัสดุ สอง การเบิกจ่ายเงิน สาม ค่าตอบแทนค่าสวัสดิการและอื่นๆ คำถามข้อที่หนึ่งได้รับคำสั่ง ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการเป็นเวลา สอง ปี หก เดือนในการเบิกค่าใช้จ่ายเดินทางไปราชการ จะดำเนินการเบิกค่าใช้จ่ายอย่างไร
คำตอบจากคำถามดังกล่าวไม่ได้กำหนดว่าเป็นการไปปฏิบัติหน้าที่ราชการในสังกัดหรือต่างสังกัดจึงขอให้แนวทางการตอบคำถามไว้สองกรณีดังต่อไปนี้ กรณีที่หนึ่งหากการไปปฏิบัติหน้าที่ราชการประจำในต่างสังกัดให้ปฏิบัติตามพระราชกฤษฎีกาค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่แปดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา สี่สิบเอ็ด บัญญัติว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการในกรณีไปประจำสำนักงานซึ่งต่างสังกัดให้เบิกจากสังกัดใหม่ซึ่งไปประจำเช่นนางสาวขนุนสังกัดสำนักงานคลังจังหวัดสกลนครได้รับคำสั่งให้ไปช่วยราชการที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน นางสาวขนุนจะต้องเบิกค่าใช้จ่ายเดินทางไปราชการกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน กรณีที่สองหากการไปปฏิบัติหน้าที่ราชการประจำในสังกัดตามกฎหมายหรือระเบียบเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะต้องเบิกค่าใช้จ่ายกับที่เดิมหรือที่ใหม่ขึ้นอยู่กับการตกลงกันระหว่างหน่วยงานภายในสังกัดนั้นๆว่าจะให้ผู้มีสิทธิ์เบิกจากที่เดิมหรือที่ใหม่เช่นนางสาวสาลี่สังกัดสำนักงานคลังจังหวัดสกลนครได้รับคำสั่งให้ไปช่วยราชการที่สำนักงานคลังจังหวัดยะลาโดยเป็นการไปราชการภายในสังกัดเดียวกันแต่ต่างท้องที่ ดังนั้นต้นสังกัดจะต้องตกลงกันว่าจะให้นางสาวสาลี่เบิกค่าใช้จ่ายเดินทางไปราชการประจำที่สังกัดสำนักงานคลังจังหวัดสกลนครหรือสำนักงานคลังจังหวัดยะลา
คำถามข้อที่สอง ส่วนราชการจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ ซึ่งจะต้องใช้สถานที่ฝึกอบรมกับหน่วยงานของรัฐอื่น โดยเป็นค่าเช่าสถานที่จัดฝึกอบรมที่จะต้องจ่ายเป็นจำนวนเงิน หกพัน บาท จะต้องดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างหรือไม่
คำตอบ หน่วยงานผู้จัดโครงการฝึกอบรมจะต้องพิจารณาก่อนว่าหน่วยงานของรัฐนั้นมีภารกิจหลักในการจัดเก็บรายได้ค่าเช่าสถานที่ของส่วนราชการหรือไม่ สำหรับส่วนราชการทั่วไปจะไม่มีภารกิจในการจัดเก็บรายได้ค่าเช่าสถานที่และไม่เรียกว่าค่าเช่าสถานที่จัดฝึกอบรมกับหน่วยงานของรัฐอื่นๆแต่จะเป็นค่าบำรุงสถานที่ค่าใช้สถานที่ค่าธรรมเนียมเงินสนับสนุนหรือเงินช่วยค่าน้ำค่าไฟฟ้าสถานที่ราชการ ดังนั้นค่าใช้จ่ายในการใช้สถานที่ฝึกอบรมที่เป็นส่วนราชการไม่อยู่ในนิยามของการจัดซื้อจัดจ้างตามมาตรา สี่ แห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงไม่ต้องดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง หน่วยงานของรัฐสามารถดำเนินการจ่ายเงินตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการบริหารงานของส่วนราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
คำถามข้อที่สาม ใบเสร็จรับเงินหายต้องทำอย่างไร
คำตอบ ในกรณีที่ได้รับใบเสร็จรับเงินแล้วแต่เกิดสูญหายให้ใช้สำเนาใบเสร็จรับเงินซึ่งผู้รับเงินรับรอง เป็นเอกสารประกอบการขอเบิกเงินแทนได้ในกรณีที่ไม่อาจขอสำเนาใบเสร็จรับเงินตามวรรคสองได้ให้ข้าราชการพนักงานราชการหรือลูกจ้างนั้นทำใบรับรองการจ่ายเงินโดยชี้แจงเหตุผลพฤติการที่สูญหายหรือไม่อาจขอสำเนาใบเสร็จรับเงินได้และรับรองว่ายังไม่เคยนำใบเสร็จรับเงินนั้นมาเบิกจ่ายแม้พบภายหลังจะไม่นำมาเบิกจ่ายอีกแล้วเสนอผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ชั้นอธิบดีหรือตำแหน่งเทียบเท่าขึ้นไปรับส่วนราชการในราชการบริหารส่วนกลางหรือผู้ว่าราชการจังหวัดสำหรับส่วนราชการในราชการบริหารส่วนภูมิภาคแล้วแต่กรณีเพื่อพิจารณาอนุมัติเมื่อได้รับอนุมัติแล้วให้ใช้ใบรับรองนั้นเป็นหลักฐานประกอบการขอเบิกเงินได้ ข้อ สี่สิบแปด ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลังการรับเงินการจ่ายเงินการเก็บรักษาเงินและการนำเงินส่งคลังพุทธศักราช สองห้าหกสอง
คำถามข้อที่ สี่ คณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุมีมติเมื่อวันพุธ ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างไร
คำตอบ แนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ ให้จ่ายเงินสงเคราะห์ในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา แปด เดือน เดือนกุมภาพันธ์ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงื่อนไขการได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้สูงอายุจะได้รับเงินไม่เกิน แปดร้อย บาทต่อคน ตามเดือนที่ได้รับสิทธิ์กำหนดการโอนเงินในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สาม รอบแบ่งกลุ่มตามวันเดือนปีเกิดโดยจะทำการโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์และบัญชีเงินฝากกับธนาคารผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นแบ่งเป็นรอบที่หนึ่งจ่ายวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่สองจ่ายวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรอบที่สามจ่ายวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
คำถามข้อที่ ห้า เงื่อนไขการได้รับสิทธิเงินสงเคราะห์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไร
คำตอบ เงื่อนไขการได้รับสิทธิเงินสงเคราะห์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ เกิดก่อน หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปด เดือนที่รับสิทธิกุมภาพันธ์ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนเงินที่ได้รับ แปดร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปด เดือนที่รับสิทธิมีนาคม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนเงินที่ได้รับ เจ็ดร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยแปด เดือนที่รับสิทธิ์เมษายน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนเงินที่ได้รับ หกร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยแปด เดือนที่รับสิทธิ์พฤษภาคม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนเงินที่ได้รับ ห้าร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยแปด เดือนที่รับสิทธิ์มิถุนายน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนเงินที่ได้รับ สี่ร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยแปด เดือนที่รับสิทธิ์กรกฎาคม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนเงินที่ได้รับ สามร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยแปด เดือนที่รับสิทธิ์สิงหาคม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนเงินที่ได้รับ สองร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด เดือนที่รับสิทธิ์กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนเงินที่ได้รับ หนึ่งร้อย บาท
คำถามข้อที่ หก เงินที่เบิกจากคลังถ้าไม่ได้จ่ายหรือจ่ายไม่หมดต้องทำอย่างไร
คำตอบ ให้ส่วนราชการนำส่งคืนคลังภายใน สิบห้า วันทำการนับแต่วันรับเงินจากคลัง ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลังการรับเงินการจ่ายเงินการเก็บรักษาเงินและการนำเงินส่งคลังพุทธศักราช สองห้าหกสอง ข้อ เก้าสิบเก้า